ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเจอกันตอนเย็นนะคะสำหรับตู้ทึบคาโก้ตัวนี้นะคะสำหรับตัว Isuzu D-Max นะคะคันนี้จะเป็นปี 2014 นะคะ ตัว 2.5 นะคะตัวนี้นะคะ Isuzu ตัว Spark นะคะไฟเชนใหม่เรียบร้อยดูไฟนะคะกริปมากค่ะ มาเห็นไหมดูโฉมหน้าปี 2014 ตัว Isuzu ผ่อนคันนี้ผ่อนต่อเดือนอยู่แค่ 6,500 บาทเองนะคะฟรีดาวไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทหนึ่งคันนี้อยู่ที่ 349,000 บาท นี่ยางตัวนี้นะคะดูยางได้เลยมิชลินเพราะว่าตัวนี้เอาไปก็ใช้ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะคะเพราะดอกยางทุกอย่างยังมีอยู่เลย สูงประมาณ2 เมตร 10นะคะคันนี้ สูง2 เมตร 10เห็นปะล้ออันนี้ตัวนี้ไม่ค่อยได้บรรทุกหนักเลยดูจากตรงนี้นะคะตู้ cargo box Carryboy cargo box ไฟ 1 2 3 4 ไฟใช้ได้หมดนะคะไฟขอบไฟข้างบนใช้ได้หมดดูความเนียนของตู้นะคะดูบานประตูเพราะถ้าจริงๆเนี่ยรถมือสองโดยปกติทั่วไปเนี่ยรถตู้ cargo box เนี่ยค่ะส่วนมาก จะใช้ค่อนข้างช้ำนิดนึงดูไปเลยดูจากพื้นนะคะพื้นไม่มีรอยขีดข่วนเลยเห็นไหมคะ กระบะ นะคะเดี๋ยวมาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างให้ดูกันรอบๆเลยไม่มีหมกเม็ดเลยนะคะ เห็นไหมดูไฟ ดูกันชน เดี๋ยวเราไปดูภายใน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ซูมกันเข้าไปตรงประตู เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ โชว์ไปเลยค่ะสดจริงนะคะ เห็นไหมคันนี้สดจริงๆนะคะดูจากเครื่องเสียงคอนโซลนะคะกระบะหัวเดี่ยวก็ไม่มีอะไรมากนะ ดูแค่เครื่องดีสภาพตู้พร้อมใช้งานรถไม่มีชนไม่มีคว่ำแค่นั้นเองเพราะรถพวกนี้ไปเอาทำมาหากินค่ะนะ เห็นไหมดูพวงมาลัยไม่มีรอยถลอกอะไรอันนี้เดิมๆหมดก่อนออกมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้อีกนะคะ โทรเข้ามาหากฤษดานะคะ ป้าย ของเรากฤษดากู๊ดคาร์ก่อนออกรถเรามีการ ล้างทำความสะอาดนะคะเช็ค test drive ขัดเคลือบแก้ทุกอย่างให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่งบริษัทกฤษดากู๊ดคาร์ดูแลใส่ใจลูกค้าทุกคนทุกคนทุกท่านที่ซื้อรถบอกตรงๆผ่านการตรวจการเช็คทุกอย่างค่อนข้างดีเยี่ยมนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันจริงเช็ค test drive จริงรถการันตีจริงนะคะต้องกฤษดากู๊ดคาร์เท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อมะเหมี่ยวได้เลยนะคะนั้นวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ